สบายดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มินตาจะมาพาทุกคนมาเบิ่งอ่า เอ่อ สวนผักเนาะ มินตาจะเฮ็ดอ่า ปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก เพราะว่าเราทดสอบเฮ็ดเบิ่งเนาะ บ่รู้ว่ามันสิได้ผลหรือบ่เนาะ เราก็บ่เคยเฮ็ด เราก็เบิ่งตามเขาเฮ็ด ตามคลิปที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะ เราก็ตามนั้นเฮ็ดเนาะ ลองเบิ่ง มื้อนี้เราจะมา เอ่อ เรามาผสมปุ๋ย เติมปุ๋ยเนาะ เติมปุ๋ย เติมใส่ถังนี่ ผสมแล้วผสมใส่ถังนี่ เดี๋ยวมินตากลับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่ อันนี้เรามาผสมน้ำแล้ว น้ำ เอ่อ เอ่อ น้ำ น้ำเปล่าหนึ่ง หนึ่งลิตร อ่า ก็แบบนี้นะ ขวดแบบนี้หนึ่งลิตรบ่ แล้วก็เราก็มาใส่ ใส่ผสมใส่ถัง ใส่คุ ปุ๋ย A ปุ๋ย B เนาะ เราผสมแล้วปะไว้จักหน่อยหนึ่ง เราก็มา อ่า ใส่ ใส่กล่องเติม เติมน้ำ เพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วเนาะ นี่ น้ำมันแห้งแล้ว เราก็ได้มาเติมน้ำ รากออกมายาวยาว บ่เคยเฮ็ดเนาะ เราทดสอบเฮ็ดเบิ่งเนาะ ทดสอบเฮ็ดเบิ่งผักกาด มันก็มีเป็นแมงแด่ แล้วก็บ่เป็นแมงแด่พอ นี่ มันก็เรื่องธรรมชาติเนาะ <laughs> ก็พอสิได้กินอยู่บ่ส่ำนี้นะ ส่วนอันนี้ก็กล่องโฟม กล่องโฟมที่มินตาเจาะเมื่อวานนี้เนาะ เจาะรูแบบนี้จั่งซี้ล่ะ เจาะได้สองกล่องเมื่อวานนี้ สองกล่อง มื้อนี้อากาศฟ้าบดบด ฟ้าบด คือสิฝนคือสิตกบ่หรือว่า ว่าฟ้าบดยามหนาว อันนี้ก็หมากฮูดเดะ พี่น้องเคยกินบ่หมากอันนี้นะ นี่มันเป็นหมากแล้วเดะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่บ่เห็นมีเด้อจ้ะ บ่ บ่เห็นมี มันกำลังเป็นดอกนี่ เป็นหมากหลายแล้วเดะ นี่พี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ ได้ยินชื่อว่าอยู่ทางบ้านทางลาวเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าหมากฮูดว่าซั้น แซ่บแซ่บ เราเอามาผัด เอามาผัดใส่หมูหรือว่าเราเอามาซุปก็ได้พี่น้อง เฮ็ดหมากแตงงามงาม แต่ละมื้อก็บ่ได้ บ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้เนาะ มีงานติดงานอยู่ ได้มาถ่ายแบบรอบๆบ้านรอบๆสวนให้สู่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งอันนี้ใบอีหร่าผักอิหยัง บักงามๆเบิ่งผักกาด หวานผักกาดถี่ถี่ อันนี้ผักดีด อันนี้ อันนี้ก็กำลังปลูก เราเราไปเติมน้ำปุ๋ยที่อัน เติมน้ำปุ๋ยตัวนี้ก่อนเนาะ นี่ มื้อนั้นฝนตกอ่ะ ฝนตกแล้วมัน อ่า เพราะว่ามันต้นกล้ามันยังอ่อนเนาะ มันก็เลยถูกฝนก็เลยล้มเบิด มันบ่งามซ้ำบัดนี้ จะเข้ามาเติมปุ๋ย ผสมไว้แล้ว อันนี้เราก็มาเติมปุ๋ยพี่น้อง ล้มเบิด นี่ ไม้ไม้มันจะเสียงคอดคึดถึกเสื้อเนาะ เติมปุ๋ยก่อน อีกบ่โดนเราก็ได้เอาไปใส่กล่องโฟมใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง ถ้าให้มันได้สี่ใบเราก็เอาไปใส่ไปลงกล่อง ได้แล้วให้มันติดกล่องโฟมที่มื้อนั้นฝนตกมันอ่าล่มนะ เพราะว่าต้นกล้ามันมันอ่อนมันก็เลยล้มติด ล้มเบิดเลยมินตาอันมาอันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ มันก็เลยขึ้นเด้ มันก็ตายเด้ลางต้นก็ตาย อ่ะทีนี้เราก็ไปเติมน้ำกล่องกล่องโฟมกล่องอยู่นอกหั้นนะกล่องใหญ่
<laughs>
นี่พ่อใหญ่ก็มาแล้ว
มินตาทำอะไร
กำลัง กำลังสิอันเติมน้ำปุ๋ย
เติมน้ำปุ๋ย
แม่น
บาดเถอะ
เติมน้ำปุ๋ย
เอ้ยเอา
อืมค่ะ
มันก็ <laughs> ใหญ่เปลี่ยนอยู่เลย
ใหญ่มันก็ใหญ่อยู่
มันใหญ่ใหญ่ขึ้นมาซุมื้อเนาะแต่ละมื้อโอ
แม่น ใหญ่ขึ้นซุมื้อว่าสิอันเติมนี่แหละ
้
เพราะว่ามื้อเดียวแล้วก็ยกถังแล้วก็
โอ้มาจับให้มา
ทั้งอันเอาอันกล่องโฟมอันฝาขึ้นเนาะมันบ่ได้ก็เลยท่าเจ้านี่เด้
โอ้ฝาขึ้น ปาดเบิ่งดูพี่น้องปา
เด้ ราก
ดเป็นคือเขาเออนี่เลย
เด้ รากยาวแล้วเด้
เออน้ำมันลดจะเติมน้ำนะ
แม่น
มาจับให้มา
อืม
เอออื้อหือพี่น้อง
มาเติม เติมน้ำปุ๋ย
ทดสอบทดลอง
แม่นทดสอบทดลอง เพราะว่าปุ๋ยอันตัวอันต้นกล้าหั้นก็เติมแล้ว
อ๋อต้นกล้าใกล้จะลงของฟมแล้วปะ
แม่นหมดเดือนนี้ก็สิได้ลองลงกล่องโฟมแล้วล่ะ
มันยาวคือขาคนปลูกปะ
คืออยู่
<laughs>
เอ๊ะ น้อยเนาะน้ำเนาะ มันก็ยังบ่พอเดะ
<coughs>
มันยังบ่เต็ม
มันมันมันบ่เต็มมัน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 ลงบ่ถึงคักแม่นบ่
แม่น
อ๋อพอพอได้อยู่ดอกเขา
ได้อยู่ ได้แล้ว เสร็จแล้ว
อืม
พี่น้อง
อยู่หัวอยู่สวน
แม่นแต่ละมื้อก็อยู่ อยู่สวนอยู่แคมป์เรือนนี่แหละ
<laughs> อย่างน้อยๆอยู่อยู่กับหม้องนี้ก็มื้อละชั่วโมงเนาะรวมรวมแล้ว
บ่ได้ไปไส แม่น
มาหดผัก
แม่น เอ๊ะ ต้นนี้มันเป็นแมงมันตายแล้วเนาะ
อ่าแม่ง ใช้ยกขึ้นมึงเด้อยกยกถาดยกยกยกไอ้กระบอกมันขึ้นก็ได้
อือ อ๋อ
เออเฮา
แต่ แต่ว่ารากมันยาวอยู่แต่ว่า
นี่เฮายกขึ้นแบบนี้
อือ
เฮายกขึ้นนี่
รากมันยาวอยู่มันก็เป็นแมง นี่พี่น้อง
เออมันก็ได้กินอยู่ดอกมันหนึ่งแม่งกิน
<laughs> โอ้ แมงอยู่ในนี่ดิ
ว่า
เออ มันขี้ใส่อยู่ในนี่
เฮ้ย
อุ๊ย
<laughs> กินแล้วขี้ใส่พร้อม
อือ ขี้
โอ้ยามยามมินตาคักแท้นี่
กินแล้วขี้ ขี้พร้อมเนาะ อืม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
อันอยู่อันนั้นก็พาเพิ่นเข้าไปเบิ่งบ่ของตะกร้า
เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วกาน่ะ อันนี้ก็เบิ่งแล้ว
อืม
เพราะว่าข้อยท่าเจ้า เพราะว่าทั้งยกทั้งจับกล้อง
อาบน้ำอยู่ครับพี่น้อง
ทั้ง อั่นเอาฝาจั่งซี้น่ะพ่อใหญ่
ไปเล่นกับหลานมื้อนี้หลานมา
อืม เสร็จแล้วพี่น้องมาเติมน้ำปุ๋ยผักต้น
<laughs> ต้นน่ะต้นแรกอันนี้ถือว่าเป็น
กล่องแรก
กล้องคู่เด่นทดสอบ
ทดสอบ แม่นทดสอบ
อันแรก
ถ้าว่า อ่า ได้กินก็คือผ่านเนาะ
ผ่าน
<laughs> แม่น
ถ้าเริ่มเริ่มแล้วเริ่มสิกล้องหมู่นี่ให้เพิ่นเบิ่งแล้ววะ
ให้เบิ่งหมดแล้ว
เอ่อจอหูไว้แล้วฝีมือมินตาเด้
แม่นเจาะรูแล้ว แม่น เจาะมื้อวานนี้
อันนี้ผ้าพ่อใหญ่ผ้าเฮ็ดอันหู้สองหู้ละบานที่เหลือก็ให้เพิ่นเฮ็ดเอา
แม่น
<laughs> คันเฮ็ดคันถ้ามันได้ผลอีหลีได้เป็นอิหยังอีหลีเนี่ยโอ้ยแถวนี้น่าจะมีแต่ไฮโดรโปนิก
<laughs> แม่น แม่น
ปลูกเสริมไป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 เรื่อยๆนะครับปลูกปลูกให้เต็มเดือนเลย
เสริมไปเสริมไป แม่น แม่น
กองโฟมมาใส่ให้เต็ม
เราก็ เราก็เฮ็ดอันนี้ อ่า แถวนี้เนาะ เราเอาลง เอาลง แล้วก็เอา
ให้เฮ็ดเป็น
เอามันหยังมาก่ายไว้ แล้วก็เอา อั่น ผ้าดำมา
เอาผ้าดำหรือผ้ายาง
แม่นเอาผ้าดำ
ส่วนมากเขาเจ้าจะเอาผ้ายาง เป็นผ้าผ้ายางใสๆเป็นผ้า คือยามฝนตกมันก็บ่บ่บ่ลงถูกมัน
อืม อืม เอาผ้ายาง
อันนี้ย่านย่านฝนนี่ครับพักนี่ย่านฝนนี่เนี่ย
แม่นย้านฝน กามื้อนั้นต้นกล้าดู ล้มเบิดเลย
<laughs> แต่มันก็เงยคอขึ้นมาคือเก่ามันบ่ตาย
โอ๊ยข้อยไปอันนั้น ข้อยไปจับคอมันเงยขึ้นเดะ <laughs> คันบ่ซั้นมันบ่ได้ดอก มันตาย
อ่ะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะ
อะ แม่น มีความสุขอยู่เดะเฮ็ดแบบนี้นะ
อืม คลิปนี้บ่ได้บ่ได้กินข้าวเว้ากันเด้คลิปนี้พามาลุยสวนเนาะ
ไปแล้ว แม่น แม่น เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่
<laughs> เอา ครับ
อ่า ไปแล้ว
สวัสดีครับ
สบายดี